นี่ฮยอนข้าวเสร็จหรือยังนะ
นี่พี่ฮยอนสวัสดีพี่
หมูตูน อ้าวฮยอนครับ
งอมงอม อุ้ยพี่ฮยอนมาแล้วเหรอ
อ่าฮยอนไม่พาไปด้วยอ่ะฮยอนหนีเที่ยวอีกแล้วอยากไปด้วยอยากไปด้วย
เห็นไหมปัญญาอ่อนพี่ฮยอนเขาโมโหอีกแล้วเนี่ย
ก็หาเรื่องใส่ตัวกันเองนี่ไอ้สัส
เย้สตรอเบอรี่โตเต็มเลยอุ้ยมาเก็บกันเร็วพี่ยา
นี่แต่งตัวแบบนี้คืออยากเป็นผู้หญิงเหรอ
สนใจมาเล่นกับพวกพี่หน่อยไหมล่ะ
จะทำอะไรนะหยุดเลยนะอย่า
นี่ปล่อยหมูที่ไหนออกมาเนี่ย
ฉันน่ะ จะไม่แพ้คนเลวเด็ดขาดเลย
แม่งไม่ลมสักทีวะ
เอ้ยพี่พี่มีคนมาพี่พี่
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
นี่นายไม่เจ็บเหรอ
เจ็บสิเจ็บมากๆเลยด้วยนะ
ก็แล้วทำไม ต้องพยายามขนาดนั้นด้วยล่ะ ทั้งที่ตัวเองสู้ไม่ได้แท้
ๆก็ฉันไม่อยากแพ้นี่แล้ว ฉันก็ชนะด้วยนะ
ชนะตรงไหนกันล่ะ เห็นมีแต่แผลเต็มตัวเลยเนี่ย
อะไรของนายแล้วฉันน่ะยืนอยู่นะฉันหาที่ชนะน่ะนายชื่อลอเรนใช่ไหมะมาเป็นเพื่อนกันดีกว่าฉันให้ยอนนะ
ทั้งที่ฉันแปลกขนาดนี้นะหรอ ผู้ชายที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงเลยนะ
ทำไมอ่ะเท่ดีออกไปเล่นกันดีกว่าลอเรน
นี่ ขอบคุณนะ ทุกๆเรื่องเลยขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะ แต่บางทีฉันก็แอบกลัวนะ นายจะไม่ทิ้งฉันใช่ไหม
ไม่หรอกสัญญาเลย ฉันจะอยู่กับนายตลอดไปเลย
เฮ้ยทางนี้แย่แล้วชีพจรต่ำลงมาก
นี่ฮยอน หายไปไหนมาทั้งวันเลย วันนี้ได้คิดหรือยังว่าจะเล่นอะไรกันดีอ่ะ
นี่ ออกไปซะ ช่วยไปให้พ้นหน้าฉันสักทีลอเรน ฉันเบื่อที่ต้องคอยเล่นกับนายแล้วเบื่อที่ต้องคอยโอ๋นายอยู่แบบนี้
เอ๊ะ ให้ฉันออกไปไหนหรอ นี่พูดอะไรของนายนะ ไม่เอาแบบนี้สิไหนบอกจะอยู่ด้วยกันกับฉันไง
ฉันเกลียดนาย อย่ามายุ่งอีกนะ
ฮยอน ขอร้องล่ะ นายอย่าทิ้งฉันไปอีกคนเลยนะ ฮยอน ขอร้องล่ะ อย่าทิ้งฉันไปเลยนะ
นายต้องทนให้ได้นะแข็งใจไว้
นี่เธอทำไมถึงทำแบบนี้ รู้ไหมว่ามันหนักแค่ไหน
ผม ไม่ได้ตั้งใจครับ
มีคนตายเพราะเธอนะไฮยอน ไหนจะพิการบางคนยังไม่ได้สติเลย ทำไมเธอถึงทำแบบนั้น
ก็ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ ผมอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ครับ
นี่เด็กใหม่ ทำไมไม่เก็บผ้าให้เรียบร้อยล่ะ
ทำไมผู้กันสั่งแล้วถึงไม่ทำล่ะไอ้เหี้ยอ้วน
ขอโทษนะ
พูดแล้วมันหายได้ไงวะไอ้เชี่ยดิ
ขอโทษนะ หยุดเตะฉันสักทีเถอะ
อะไรวะนี่มึงจะทำอะไรเนี่ย
นี่เจ็บบ้างไหมจีโฮ เป็นไงบ้าง
ตาตาฉันมัน มันมองไม่เห็น
กูถามว่ามึงทำอะไร มึงแทงตาจีโฮทำไม
ถ้ากูไม่ชิงฆ่าพวกมึงก่อน พวกมึงจะฆ่ากูตอนไหนก็ไม่รู้นี่หว่าเพราะงั้น ช่วยตายตายกันไปสักทีได้ไหม ถ้าเกิดไม่ฆ่า เราก็จะถูกฆ่าสินะ ที่นี่ที่ไหน บรรยากาศน่าอึดอัด ที่ไหนเนี่ยนายเป็นใครอ่ะ อย่านะ อย่า อย่ามายุ่งกับฉันนะ
นี่ลี นี่ส่งตัวบ้าเลยไม่ให้ฉันจัดการเนี่ย